นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นักเรียนคนที่สองได้แก่เด็กหญิงพวันวาดบุญเกิน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คนที่สามได้แก่เด็กหญิงวีรยาบุญเกินชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คนที่สี่ได้แก่เด็กหญิงสิริพรบิดผู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง คนที่ห้าได้แก่เด็กหญิงอาทิตยาสะทองแยงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง คนที่หกได้แก่เด็กหญิงจันทิมาฟักผล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง คนที่เจ็ดได้แก่เด็กหญิงศศิธรทองคุ้ม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และลำดับที่แปดได้แก่เด็กหญิงธนวรรณปานินชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเมื่อพร้อมแล้วขอเราปรบมือให้กับผู้แสดงทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วเชิญชมการแสดงได้เลยนะครับในชุด จินตลีลานครสวรรค์วิมานแมนนะครับ
เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนานสายทานประสานเชื่อมโยง นครสวรรค์ ดินแดนสุขสันต์มั่นคงรวมเจ้าพระยาไหล ลงไหลส่งเลี้ยงคนทั่วเมืองชื่อเมืองสี่แคว งามแท้มีแห่มังกร น้ำบึงพระชน อุทยานพักผ่อนเลือง บึงบอระเพ็ดทั่วเขตของน้ำงามเลือมีปลารสเด็ดเลือง มีศาลหลักเมืองนำชัย หลวงพ่อ ศรีสวรรค์นั้นท่านศักดิ์สิทธิ์ คู่เมืองสถิตประดิษฐานคุ้มภัย ประเพณีแห่เจ้า ที่เหล่าไทยจีนร่วมใจ เจ้ พ่อเจ้าแม่ยิ่งใหญ่ จีนไทยร่วมใจจัดงาน นครสวรรค์เปรียบปานวิมานเมืองแม่ ทุกทิศทั่วแดนไม่แม้นเหมือนแดนวิมาน อุทยานสวรรค์ ดังชั้นสวรรค์ประทานดินแดนผู้คนกล่าวขานสวรรค์วิมานเมืองแม่ หลวงพ่อ ศรีสวรรค์นั้นท่านศักดิ์สิทธิ์ คู่เมืองสถิตประดิษฐานคุณไทย ประเพณีแห่เจ้า ที่เหล่าไทยจีนร่วมใจ เจ้าพ่อเจ้าแม่ยิ่งใหญ่ จีนไทยร่วมใจจัดงาน นครสวรรค์ เปรียบปานวิมานเมืองแม่ ทุกทิศทั่วแดนไม่แม้นเหมือนแดนวิมาน อุทยานสวรรค์ดังชั้นสวรรค์ประทานดินแดนผู้คนกล่าวขานสวรรค์วิมานเมืองแม่
ขอให้ผู้แสดงทั้งหมดนะครับมารับของที่ระลึกจาก ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยศึกษานะครับ ด้านล่างเลยครับ